นายกตู่มาแล้วรุดเยี่ยมผู้อพยพเหตุไฟไหม้โรงงานกิ่งแก้ว สวัสดีค่ะหญิงวันบันเทิงนะคะมาแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตในเรื่องของการเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่โรงงานผลิตโฟมและเมล็ดพลาสติกนะคะ ที่ซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด ค่ะ จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากเลย และกลายเป็นเหตุสะเทือนขวัญของคนไทยทั้งประเทศจ้า และเหตุการณ์นี้นะคะ ก็ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยค่ะ สำหรับการทำงานของหน่วยงานภาครัฐ การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ ซึ่งนักร้องสาวดีว่าตู่นันทิดาแก้วบัวสายนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะคะ ในโลกโซเชียลเกี่ยวกับการทำงานค่ะ บางคนถึงขั้นกับนำภาพออกมาโพสต์แล้วก็ประกาศตามหากันเลยทีเดียวนะคะ งานนี้มีคำตอบให้ชาวโซเชียลแล้วนะคะ นายกตู่นันทิดา คณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ มีภารกิจร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบรถเข็นวีลแชร์ ไว้สำหรับบริการพี่น้องประชาชน ณ ศูนย์ฉีดวัคซีนปากน้ำ หอชมเมืองค่ะ เอาเป็นว่าชาวโซเชียลได้หายข้องใจกันแล้วนะคะว่า นายกตู่นันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ หายไปทำภารกิจนั่นเองจ้า หลังจากที่ได้ชี้แจงไปแล้วนั้น นายกตู่นันทิดาแก้วบัวสายนะคะ ซึ่งขณะนี้ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งนายกตู่ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันค่ะ โดยมีการตั้งจุดบริจาคช่วยเหลือกับผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์โรงงานกิ่งแก้วไฟไหม้ พร้อมกับหอบความช่วยเหลือมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ป้องกัน หน่วยงาน เจ้าหน้าที่ สิ่งของจำเป็นต่างๆ รวมถึงอาหารประทังชีพ พร้อมหน่วยงานที่แทบจะปักหลักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ